ใจเรื่องหุ้นกัน
มี buy กับมี sell ใช่ไหม
ก็ดู
ถ้าเราคิดว่ามันจะลงเราก็
ก็ดูไอ้ต้นดิ
sell ถ้าเราคิดว่ามันจะขึ้นเราก็ buy ถ้าทายถูกก็ได้ตังค์ถ้าทายผิดก็เสียตังค์
เดี๋ยวเรเตอร์
แค่นี้เหรอ
แค่นี้แล้วมึงจะไปสนใจทำไม
ขออีกรอบ
E ยง EU อะไร เข้าใจทั้งสองอันนะ
เรเตอร์ขออีกรอบ
เอ๊ะ
อ๋อ
sell นี่คือ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
sell นี่คือถ้าคิดว่ามันจะลงมาอย่างนี้
ซื้ออะซื้ออะเออ
เรา sell
sell แปลว่าขาย
ขายแล้ว sell
ถ้าเกิด buy ก็คือเราแทงขึ้น
เออเออแบบว่าเออ
แทงขึ้น
ถ้าเกิด sell เราแทงต่ำ
ได้
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนตกลงอันนี้แม่งร้านกาแฟหรือ trading club วะ
ไม่รู้อยู่ๆก็สนใจกันสักพักแล้วหลังมาถามเราไม่รู้หรอกให้มาหาผู้เชี่ยวชาญ
ไม่ใช่เทรดที่ขับแล้วแล้วนี่ คาสิโนแล้วเนี่ยคาสิโน
เออ อะไรวะไอ้หนึ่งถามเรื่องหุ้นหลายทีแล้ว
หนึ่งจะไปแทงใช่ไหมไอ้นี่แทงแล้วยัง
เฮ้ย
เนี่ย
ยังอ่ะ
เล่นแบบเงินอันนี้
เอาเงินปลอมอยู่
พี่แล้วอันนี้เหรอพี่
เฮ้ยเราถ้าปั้นไอ้หนึ่งมาสู้กับต้นอ่ะอันเนี้ยสู้ไหว
อ๋อฤดูหนาว
skill มันสายการพนันมาด้วยกัน
มันพุ่งเหรอพี่
ใช่อยู่ฤดูหนาว
ไม่
รู้สึกว่าความมุ่งมั่นแม่งเยอะกว่า
ไม่น่า ไม่น่าได้
ส่งดูก่อนเนาะ
ฮะ
ยังไม่น่าไหวหนึ่งวัยรุ่นอารมณ์ร้อนเดี๋ยวมันแทงไป
อายุเท่าไหร่วะหนึ่ง
พอเสียสักสองสามครั้งแม่งก็แบบ
24
รัว
อัดแล้ว ไอ้นิสัยอย่างเงี้ยนะ ยากไม่ใช่หากันผมก็นิสัยอย่างนี้แต่แบบ
อันนี้ใส่ที่พอกันเลยเหรอ
แต่มันต้องเคยเจ๊งมาเยอะมันถึงจะรู้ว่านิสัยแบบนี้มันไม่ work มันต้องหักห้ามใจตัวเองได้แต่ถ้ายังไม่เคยเจ๊งนะ
ของพี่
นิสัยเงี้ยโดนเป็นทุกคนอ่ะ
อ้าวเหรอฝากไว้เหรอหรือว่า
แล้ว
เอาเสื้อ
เราสอนแบบเราพูดได้ป่าวะ
อ๋องั้นไว้ในนี่แหละเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามา
โอ้ยคนพูดให้ผมฟังก็เยอะตั้งแยะ
หนึ่งอย่าลืมนะเสื้อผู้หญิงอยู่
เชื่อที่ไหนอ่ะ
<laughs> เออ
มันต้องโดนถ้ายังไม่เคยโดนนะมันไม่ได้หรอก มันต้องโดนเงินจริงด้วยโดนเงินปลอม
คูปองใกล้หมดยังคะ
เออ
ถ้าคูปองเย็นกับร้อนใกล้หมด
เงินปลอมไม่อินใช่ไหมแบบว่า
ไม่เหี้ย
เอาเงินเดือนแม่งใส่พอร์ตก่อนเลยใช่ไหม
ต้องโดน ต้องโดนจริงเจ็บจริงนี่แม่ง
แล้วแบบ
ถึงจะรู้
ไม่มีเงิน
น่าขนาดโดนจริงเจ็บจริงบางทียังแบบ
เหลือแค่
ไม่ทำตามระบบเลย
8 ชุด
อย่างที่ไม่ทำเพราะไม่ใช่อะไรนะแบบ
น่าจะอยู่ได้อีกสักพัก
ที่รู้อะว่าวันนี้ควรจะดูอะ แต่เหนื่อยอะ
ขี้เกียจ
เกลียดอันเหนื่อยอะไอ้ที่นั่งเลยแบบไม่ได้ทำอะไรนะแบบเหนื่อยอะขอพักก่อนนะเอาไว้ค่อยดูมาพรุ่งนี้อ๋อเหี้ยกูได้ดูเมื่อวาน
อันนี้ยังไม่ได้ลอง
เออเฮ้ย อันนี้มันต้องใช้ motivation ช่วยว่ะ
เยอะเยอะถ้าอย่างผมเนี่ยเป็นพวกเหนื่อยๆเขียนถ้ามันไม่มี คู่แข่งเยอะๆหรือว่ามีคนมากดดันข้างๆอย่างเงี้ยผมก็ ลอยไปตามน้ำอ่ะ
เออ
เนี่ยยาก
เห็น เห็นเหมาบอกว่าเหมาไม่เคยเหมาเคยลงทุนในหุ้น แล้วก็เจ๊งทุกคนลงทุนกับฟันต้นฟันกบเจ๊งกันทุกคน
แต่ว่าไอ้หมอเอาเงินลงทุนกับผมแต่เจ๊งไปช่วงแรกๆเจ๊งไป
แล้วนี่คืออะไร
แล้วก็ช่วงหลังผมก็ได้ตังค์คืนมาแต่ยังได้ไม่ครบ
พอร์ต
หนึ่งคลิกตรงอันสุดท้ายครับมันขึ้นอย่างนี้คืออะไร
ไหนขอดูดิ
อ๋อมันให้เลือกช่วงเวลา ปกติไอ้กราฟแท่งหนึ่งเนี่ย มันก็จะขึ้นมาแล้วแต่เราเลือก ถ้าเราเลือก M5 อย่างเงี้ย5 นาทีก็แท่งหนึ่ง เข้าใจไหม
แค่นาทีแท่งนึงเลยครับ
มึงเห็นแท่งพวกนี้ไหม
ครับ
เออถ้ามันเขียน M5 แสดงว่า5 minute หมายความว่า5 นาทีอ่ะมีแท่งหนึ่ง
5 นาที อ๋อ
ถ้ามันเขียน M15 ก็คือแท่งหนึ่ง15 นาที
อ๋อ
ถ้ามันเขียน H1 ก็คือแท่งหนึ่งชั่วโมงหนึ่ง
อ๋อคือเราต้องดูแท่งทั้งหมดอะแท่งคือต่อแท่งใช่ไหมครับ
เออ ใช่ก็ดูต่อแท่งแท่งหนึ่งชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ย
ถ้าอยากได้ไวก็เล่นแห้
ได้ถ้าอยากได้ไวก็เล่นห้า
เฮ้ย เล่นหนึ่งดีวะ
เออเล่นหนึ่งไปเลย
เออ
นาทีหนึ่งแท่งหนึ่งเงี้ยไวแน่นอน
คือสมมติถ้าขายก็ขายเลยครับ
โหลดโหลดต้องโหลดยังไม่เสร็จ
เอ็ม โหลดอ๋อที่ปิดเน็ตไปแล้ว
อ่ะปิดเน็ตแล้วอันนี้เขามี
เออเราจะมี 3G
3G
แม่งวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากครับได้ดูเซียนหุ้นสอนแมงเม่า
อ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยคือแทงอะไร แทงอะไรเนี่ยขยับตึ๊ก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 แล้วเขาแทงกันอยู่เนี่ย
อ๋อ
แทงไปเลยสักไม้